ฮัลโหล สวัสดีทุกคน เดี๋ยววันนี้นะเราจะพาทุกคนไปดูมหาลัย Fukuoka University เนาะ แต่ด้วยความว่าเราไม่ได้เป็นศิษย์ของที่นี่เนาะ เราก็เลยจะให้น้องวันพาเที่ยว เพราะว่าน้องวันเป็นนักเรียนที่นี่เนาะ เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนใช่ปะ
ใช่ค่ะเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนค่ะไม่ได้เป็นนักเรียนประจำที่นี่นะคะ
อ๋อ นานเท่าไหร่อะแลกเปลี่ยนอะ
มาแลกเปลี่ยนได้1 ปีกับอีก2 เดือนแล้วค่ะจริงๆแลกเปลี่ยนนะ 1 ปีแล้วก็หลังจากนั้นก็คือเป็นทำงานในแลบต่อค่ะประมาณอีก2
เออ เออเออเออ อ๋อ
เดือน 3 เดือน
โอเค วันนี้ก็เลยจะมาขอให้น้องวันพาเราเที่ยวที่มอกันเนาะเย
เย้ไปเลยค่่ะ
อ่ะตอนนี้เนาะพอดีเรานัดน้องวันกันที่สถานีรถไฟ ก็คือสถานีรถไฟอะไรอะที่เนี่ย
ใช่ ตอนนี้นะคะชื่อว่าสถานีฟุกุไดมาเอะค่ะจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าจะมาที่มหาลัยนะคะเราสามารถลงได้2ที่ค่ะคือสถานีฟุกุไดมาเอะนะคะจะ
อืม อ
ลงด้านหืน้าของมหาลัย
ม
Fukuoka University เลยค่ะ ส่วนอีกสถานีหนึ่งเนี่ยเป็นสถานีชื่อว่านานาคุมะนะคะจะไปลงทางด้านคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะซึ่งปกติวันจะลงนานาคุมะ
อืมอืม อ๋อ
อ๋อมันลงได้สองสถานีถึงว่าวันถึงถามพี่ไงว่าพี่บินจะลงสถานีอะไรเราก็เลยเออมันลงได้สองสถานีเหรอไม่รู้แล้วเนี่ยก็เลยเห็น search ที่นี่เจอก็เลยเออมาสถานีนี้เลยใช่ค่ะ
แต่คือสถานีตรงด้านหน้าฟุกุไดมาเอะเนี่ยคือ
อืมอืมอืม
มันจะสามารถแบบว่าไปได้หลายโซนหลายไอ campus
มากกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราสะดวกตรงไหนซึ่งมหาลัยเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่มาก
อ๋อ เอ้ยสะดวกมากอ่ะ ใช่นี่ไง
อันนี้คือภาพมหาลัยทั้งหมด เห็นไปถึงทะเล
คือแบบยิ่งใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
ไปไม่รู้ว่าคลิปนี้จะยาวเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเราจะพยายามเอาข้อมูลมาให้แน่นที่สุด
ได้ค่ะ
ไปกัน
ตรงนี้เป็นบันไดเลื่อนที่เราขึ้นมานะคะจากสถานีฟุกุไดมาเอะแล้วพอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็จะเจอสตาร์บัคค่ะน่าเป็นทางเข้าโรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลฟุกุโอกะ
อืม
University
ก็คือถ้าสมมติว่าใครเรียนแพทย์อะไรอย่างเงี้ยก็คือมาเหมือนว่าฝึกงานฝึกอะไรที่นี่ได้เลยโรงพยาบาลนี้ได้เลย
ใช่ใช่ใช่โรงพยาบาลเนี้ยถือว่าเป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่มากแล้วก็มีครบทุกๆสาขาทางการแพทย์เลยค่ะ เนี่ยอันเนี้ยคือโรงพยาบาลแต่อันเนี้ยเป็นถือว่าเป็นโรงพยาบาลที่เป็นแบบคล้ายๆกับเอกชนนะคะซึ่งก็จะแบบแพงกว่าโรงพยาบาลทั่วไปนิดนึง
โหดูคนเยอะมาก
ก็น่าจะสามารถใช้สิทธิ์บัตรทองบัตรประกันสุขภาพ
สุขภาพได้อืม
ใช่แต่ว่าก็คือส่วนที่เราต้องจ่ายอ่ะมันอาจจะแพงกว่าปกตินิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเราจะไปทาง ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะซึ่งเป็นฝั่งคณะสายศิลป์แล้วก็วิศวกรรม
โอเคเนาะถ้าก็คือว่าถ้าสมมติว่าใครมาเรียนแพทย์หรืออะไรยังไงก็คือจะได้คลุกคลีอยู่แถวโซนนี้
ใช่ตรงโซนนี้
เนาะไปเดี๋ยวเรา move กันไปตรงสายศิลป์ละกัน
ตอนนี้นะคะเรากลับมาที่สถานีฟุกุไดมาเอะแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปอีกฝั่งนึงนะคะอีกฝั่งนึงเนี่ยจะเป็นโซนของมหาลัยละมหาลัยที่เป็นแบบว่าสายศิลป์สายนู่นสายนี่อะไรเงี้ยค่ะก็คือเป็นโซนที่ใหญ่ที่สุดเป็น campus ที่ใหญ่ที่สุดของมหาลัยฟุกุโอกะ
โอเคไปกัน นี่เราก็จะออกอีกประตูหนึ่งเนาะ
แค่
ก็คือเป็นทางคณะแพทย์ที่เราเพิ่งไปมาเมื่อกี้นะ ตอนนี้เราก็คือข้ามมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งละ
ใช่
ซึ่งเป็นของสายศิลป์
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นด้านหน้ามหาลัยแล้ว ก็จะเห็นว่าแบบพ่อแม่นะคะ มาส่งลูกๆมาเรียน
อ๋อนี่ไงเออ จริงด้วยว่ะ อ๋อ วันนี้มันเป็นวันสอบเข้ามหาลัย เลยมีนักเรียนมาที่นี่กันฟุกุโอกะไดก็คือฟุกุโอกะ
อ๋อ ใช่
University นั่นเอง ไปข้างในต่อ
เนี่ยค่ะก็คือแผนที่ทั้งหมด โซนสีเหลืองอะค่ะก็จะเป็น
ของโอ้โห
พวกสายศิลป์นะคะก็คือคณะสายศิลป์ส่วนสีฟ้าเนี่ยจะเป็นพวกวิศวะ
อืมอือฮึ
แล้วก็พวกวิทยาศาสตร์อะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
ส่วนตรงนี้ก็เป็นแบบพวก student service ต่างๆ พอเดินมาจากข้างหน้านะคะ มันก็จะมี2โซน โซนนี้ก็จะไปแบบพวก สนามกีฬา canteen อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตึกนี้นะคะ
อ๋อ
ตึกใหญ่สุดๆเนี้ยก็คือสำนักทะเบียนนะคะพวกตึกคอมตึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ที่นี่
อ๋อเป็น facility ที่ทั้งหมดที่อยู่ในนี้เลยทุกอย่างโอ้ใหญ่มาก
ใช่ ใช่ พวกให้คำแนะนำหรือว่าอะไรต่างๆ เกี่ยวกับนักศึกษาอะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้ค่ะ โดมเนี่ยคือแบบ เราจะเห็นว่ามันง่อยๆหน่อย แต่ตรงเนี้ยค่ะ คือ สระว่ายน้ำ
อ๋อ
ใช่สระว่ายน้ำใหญ่มาก
คือเข้ามาก็คือตรงมาก็คือเจอสระว่ายน้ำเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เข้ามาแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายไปกันก่อนเนาะฝั่งนี้ นะพอเข้ามาเสร็จปุ๊บเราก็ต้องแยกอีกใช่ไหมว่าเราจะไปซ้ายหรือจะไปขวา
ถ้าตรงเนี้ยค่ะจะเป็นทางขึ้นแบบทางขึ้นตึก ก็คือแบบก็จะแบบมีทั้งหมด 16 ชั้นมั้งคะถ้าจำไม่ผิด แต่ละชั้นก็จะเป็นแบบ service ต่างๆแบบห้องทำงานหรือว่าแต่บางห้องก็จะเป็นแบบเป็นห้องเรียนก็มีค่ะ
อืม
สำหรับเป็นพวกปอโทหรืออะไรแบบพวกสายแบบ
อ๋อ
สายศิลป์อะไรเงี้ยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบโซนแบบนั่งเล่นของนักศึกษานะคะ บางคนเขาก็จะมาแบบอ่านหนังสือสอบมานั่งติวมานั่งทำการบ้านอะไรตรงนี้ก็มีเหมือนกันนี่นะคะชั้น 16 มันจะเป็นร้านอาหารแบบ วิวอะ top view อะ sky view อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งมันก็จะไฮโซมากนะคะ
อ๋อก็คือถ้าจะเข้าที่นี่ก็คือมันมีเหมือนกันเหรอที่แบบให้มาเรียนภาษาก่อนแล้วถึงก็เข้าที่นี่ได้เลย
ใช่ เข้าได้เลยอันนี้ไม่รู้นะแต่คือต้องสอบเข้าเหมือนกัน
ไม่รู้ อ๋อแต่ก็คือมีสอนภาษาเหมือนกันที่นี่
ใช่ คือที่ญี่ปุ่นมันจะเข้าแบบไปตามระบบเนาะป.ตรีอะไรเงี้ย สอบกลางเสร็จปุ๊บ
อืม
แล้วก็ค่อยมาสอบเข้ามหาลัยต่างๆ ตึกเนี้ยค่ะเป็นตึก A นะคะ ซึ่ง เป็นตึกที่เป็นหอประชุม เป็นตึกเรียนอะไรเงี้ยค่ะ ที่แบบที่เป็นคลาสเรียนใหญ่ๆอะค่ะ เขาก็จะมาที่ตึกนี้กัน ส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นตึก
ด้านไหนตรงนี้ตรงนี้อ๋อตึกตรงนี้เนาะเอ้ยตึกห้องสมุดก็สวยนะเนี่ย
ห้องสมุดค่ะ สวยมาก คือด้านในจะมีสวนหย่อมด้วยนะ
ในห้องสมุดอะนะ
ไม่ใช่มันจะอยู่ด้านหลัง
อ๋อคือเข้าไปอืม
ด้านในอะค่ะ มันจะมีเป็นคล้ายๆกับ ศูนย์คอมด้วย ซึ่ง มันจะมีโซนอ่านหนังสือโซนหนึ่งที่แบบมองเห็นภูเขาอะภูเขาแบบ ultimate มาก คือ
โอ้โห
มันจะเป็นภูเขานั้นมั้ง ถ้าจำไม่ผิด
คือด้านหน้าเราก็เข้ามาได้กันแค่นี้นะ โหแต่ดูแค่นี้ก็คือสวยแล้วอะตึก
ถูก
ดูไฮโซมาก โอเค
พอเดินออกจากห้องสมุดนะคะ เดินไปฝั่งนี้ก็จะเป็น canteen แล้วค่ะ
แต่เสียดายวันนี้โรงอาหารปิดนะ
ไม่มีบาสกินล็อบบี้ด้วย
ไม่ธรรมดาจริงๆที่นี่ อ๋อกระปุกละ300 เยนเอง
โซนเนี้ยค่ะเป็นโซนของนักกินนะคะ เดินไปถึงตรงเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นทางออกละ เป็นทางออกแบบไปสถานีนานาคุมะ มีวินแท็กซี่เป็นของมหาลัยเอง
ฮะแล้วคือยังไงคือถ้าสมมติเราจะเดินทางไปไหนแล้วมันต้องใช้แท็กซี่เราก็มาเรียกที่นี่
เรียกได้ คือโทรเรียกได้มั้งค่ะ คือเหมือนก็คือโทรเรียกได้เลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
มี car wash ของแท็กซี่ด้วยนะคะ
นี่
ไฮโซ
เฮ้ยมีสวนในมหาลัยด้วย
ใช่นี่เป็นสวนนะคะ
นี่เราพามาเที่ยวสวนกันก่อนเนาะ และตรงนี้ก็คือเป็น canteen เนาะหรือว่าโรงอาหารอีกที่หนึ่งของมหาลัยนั่นเองนะนี่ซึ่งตอนแรกเราจะมากินข้าวกันที่นี่แต่ว่า มันปิด แล้วมันก็ปิดแค่วันนี้ด้วยแหละ สวยจริงๆอดกิน
ต่อจากตรง canteen นะคะ คือตึกเดียวกันนะคะ มันจะมีคล้ายๆกับโซนบริษัทท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ สำหรับพวกนักศึกษาหรือใครก็ตามเหมือนกับว่าอยากจะไปเที่ยวไหน ในทั้งในประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ต่างประเทศด้วยอะค่ะ
อ๋อ
คือมันสามารถซื้อแพ็กเกจตรงนี้ได้เลย
ได้ส่วนลดราคานักเรียนอีกป่ะถ้าอย่างนั้นน่ะ
คิดว่าน่าจะมีนะคะ
ใช่ไหมเออคิดเหมือนกันว่าน่าจะต้องมีแน่ๆอะ
ใช่
ซึ่งเราต้องบอกก่อนว่าธนาคารที่ญี่ปุ่นน่ะ ATM ดีตู้ ATM เขามีเวลากดเงินด้วยนี่ใช่ไหมเออไม่ใช่ว่าอยากจะกดตอนไหนก็กดเหมือนบ้านเรานะ
ใช่ ใช่
บ้านเรานี่24 ชั่วโมงเนาะจะกดเงินตอนไหนก็ได้
คือถ้าเกิดว่ากดแบบไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาเนี้ยค่ะ ก็จะเสียค่าธรรมเนียม110 เยน
ด้วย ใช่ซึ่งถ้าเหมือนกับว่าถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์อีกก็จะบวกเพิ่มอีกนะได้เป็น200กว่าเยนอะไรประมาณเนี้ยเออบวกไปอีกคือแบบเฮ้ยจะฝากเงินอย่างเงี้ยอ่ะไม่ใช่ช่วงเวลาก็คือเสียเงินอีกค่าธรรมเนียม
220 เยน ใช่ ใช่ค่าธรรมเนียมโหดมาก
โหดมากธนาคารที่นี่
แต่ว่าโอนเงินก็คืออีกเรื่องหนึ่งนะก็แบบเสียค่าธรรมเนียมอีกนะ
เออ ใช่ใช่ค่าธรรมเนียมต่างหากอีกซึ่งเท่าไหร่ก็คือเดี๋ยวก็ต้องแบบแล้วแต่ธนาคารอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
ถ้านอกช่วงเวลาอีกก็บวกเพิ่มไปอีก
ใช่ เยอะมาก
<laughs> เออ
ตรงเนี้ยจะเป็นหอพักนักศึกษาฝ่ายอินเตอร์ ซึ่งวันเคยอยู่ตรงนี้
อ๋อที่ก่อนหน้านี้นะ
ซึ่งวัน ใช่
อ๋อแล้วอย่างเงี้ยหอพักอะอย่างก่อนหน้านี้ที่วันอยู่อะของมหาลัยอะคือเป็นห้องอยู่คนเดียวใช่ไหม
เป็นหอ จริงๆมันเป็นห้องที่ดีไซน์ไว้อยู่สองคนนะคะแต่เขาเหมือนกับ
อ่าฮะ
มันเป็นสำหรับเด็กต่างชาติด้วยเนาะเขาก็เลยเหมือนกับว่าเอาโอเคมันมีไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบให้ห้องละคนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม อ๋อแล้วอย่างค่าเช่าห้องอะแพงไหมหรือยังไง
ถ้าค่าเช่าห้องของอันเนี้ยที่วันเคยอยู่นะคะ 24,000 เยนต่อเดือน
เออ ต่อเดือน ถูกมากครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของหอพักพี่
ถูกมากเนาะแต่ ยังไม่รวมค่าน้ำค่าไฟนะค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สคือต่างหาก
อ่าอ่าอ่า ต่างหากเนาะอ๋อ
ซึ่ง มันเป็นห้องที่มันค่อนข้างดีเพราะมันจะแบ่งโซนแบบโซน kitchen โซนห้องน้ำ
อืม
ห้องส้วมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คืออยู่ในห้องให้หมดเลยใช่ไหม
ใช่มีอ่างอาบน้ำด้วย
โอ้ยดีอ่ะถูกด้วยอ่ะ
แต่มันเสียอย่างหนึ่งคือมันจะไม่มีแบบ security อะไรเท่าไหร่อะไร
อ๋อแล้วอย่างนี้มีเวลาเปิดปิดหอไหม
ไม่มี
อ๋อเออก็ยังดีอ่ะ
ใช่
เอออิสระ
ใช่ มาถึงโซนวิศวะแล้วนะคะ เป็นโซนที่วันเรียนนะคะ ก็คือเนี่ยเป็นโซนเนี้ยทั้งหมดเลย ทางวิศวกรรมไฟฟ้า วิศวกรรมเคมี แล้วก็พวกโยธาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตึกแรกเนี่ย ตรงตึกเนี้ยจะเป็นห้องสมุดของคณะวิศวกรรม
อ๋อมีห้องสมุดแยกอีกต่างหากของวิศวะเลย
อันเนี้ยเป็นตึกที่วันเรียนสีดำเนี่ยค่ะ เป็นตึกที่ใหม่มากๆมากๆ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบโซนเด็กที่แบบเป็นพวกอ่านหนังสือของเด็กอะไรเงี้ย แล้วก็จะเป็นวิวแบบ
อ๋อ
ด้านนอกอย่างนี้
ไหนดูด้านนอกหน่อยอืม
เป็นวิวภูเขาด้านหลังอะไรเงี้ย ตรงนี้เป็นโซนกลางที่แบบว่า มาแบบพวกอุ่นอาหารอุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือสามารถมาใช้ได้เลย จะอุ่นจะอะไรยังไง
ใช่นะคะ ก็เป็นแบบเป็นไมโครเวฟไฮโซด้วยนะ น้ำต้มนะคะ น้ำต้ม
ไม่ใช่เออ
ไม่ใช่กาน้ำธรรมดาทั่วไปนะคะ
โอ้โห
เป็นน้ำต้มนะคะ แล้วตรงนี้ก็คือเป็นก๊อกที่แบบน้ำร้อนน้ำเย็นแยก
ก็คือจะกินกาแฟก็คือกดตรง
ใช่ตรงนี้ได้เลยก็คือร้อนเลย
นั้นได้เลย ดีมากจริง
อันนี้เป็นแลบวัน
ๆห้องนี้เนาะ
ใช่
ไม่มีใครอยู่เลยตอนนี้
ข้างในนะคะไม่มีคนนะคะ แต่เหมือนกับว่าช่วงนี้พวก professor เขาน่าจะกำลังทำแลบอยู่อะไรเงี้ยก็คือมีการ set lab ข้างในอยู่
อืม อ๋อ
อะไรประมาณนี้ค่ะตรงนี้เป็นห้องคอมค่ะ เป็นห้องแลบเป็นแบบคล้ายๆกับพวก
เห็นไหมอ่ะไม่รู้ไม่เห็นสะท้อน
ใช้คอมใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนที่วันอยู่วันก็มาเซตคอมในนี้ให้เหมือนกัน
อืม
วันก็มาช่วยเซตคอมให้เหมือนกัน ลองดูดิว่ามีคอมกี่เครื่อง
มันซ้อนกันด้วยนะเนี่ยคอมอ่ะคืออะไรวะ
ใช่ไง ก็บอกแล้วว่าเยอะกว่าที่นั่งอีก ตรงนี้นะคะเป็นต่อจากตึก มันอยู่ในตึกเดียวกัน ตึกไฟฟ้าค่ะ ก็จะเป็น
อืม
shop นะคะ shop เครื่องกลที่แบบไฮโซมาก แล้วมีทั้งเหมือนกับ shop robot นะคะแบบ shop เครื่องกลแบบสามารถ CNC เหล็ก แล้วก็ตัดเหล็กทำเครื่องไม้อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย
อืม
ซึ่งอุปกรณ์นะคะสะอาดใหม่ไฮโซแบบทันสมัยมากๆอะสิ่งมันจะมีเครื่องตัดเหล็กตรงเนี้ย water jet อะค่ะ ตรงเนี้ยก็มีเหมือนกัน เอ้ย laser jet สิ
อืม อืม
ใช้เลเซอร์ในการตัดพวกโลหะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
มีแบบจะบอกว่า 3D ปริ้นตรงเนี้ยมีแบบ
อืม
เกือบ10เครื่องอะ
โอ้โห
พวกเครื่องปริ้น 3D อะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบ shop ที่อลังการไปเลยเครื่องกล
เออ ครบครัน จริง
เป็นไฟฟ้าหมดไม่ใช่แบบมากึ่งมืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ
ๆเออไม่มีแบบนี้แล้วนะสมัยนี้
ตรงนี้นะคะเป็นคล้ายๆกับ Facility ทางกีฬานะคะ ที่เขาเพิ่งเปิดมาใหม่นะคะ ในป้ายก็จะเป็นแบบ Indoor Swimming Pool ก็คือน่าจะมีสระว่ายน้ำในร่มนะคะ แล้วที่ได้ยินมานะคะ จะมีคล้ายๆกับฟิตเนสอะค่ะ คืออยู่ตรงนู้นอยู่ก็คือมันจะมองเห็นวิวแบบภูเขานะคะ แล้วก็ถนนด้านหน้า ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นสนามฟุตซอลฟุตบอลอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ส่วนฝั่งนู้นเนี่ยจะเป็นลู่วิ่ง
อ๋อ
ลู่วิ่งเป็นสนามแบบ running อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งตรงนู้นนะคะก็จะเป็นโซนของ วิทยาลัยการกีฬาของมหาลัยนี้ค่ะ นี่ค่ะ วันนี้นะคะพามากินร้านอาหารด้านหลังมอนะคะ ด้านหลังคณะวิศวะค่ะ เป็นร้านที่ชอบมาก แล้วก็ เป็นส่วนมากจะเป็นเมนูหมูนะคะ จะมี happy hour ด้วย
อ่า
ก็คือช่วงเวลาเนี้ย เมนูนี้กับเมนูเนี้ยจะ390 เยน
อ๋อ มีหลากหลายเมนูนะเนี่ยจริงๆแล้ว
ใช่ให้เยอะมาก
Wait a minute.